อ่านกันหนึ่งนี้ ใบน้อยๆขึ้นมาจะได้นี่
สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับทีมงาน
เมียนายเคยไหม
<laughs> ปู่เสียงลายดังๆหน่อยเงียบเหงาหลายวันละ วันนี้เราไม่กินเมนูแบบบ้านๆพื้นเมืองเอาพ่องนะครับ วันนี้เราจะเนี่ย แกงผักกาดนะครับใส่ไก่นะครับนี่เป็นไก่บ้าน ปู่เชียงรายกำลังจะกบ
หอยเงี้ยแต่ก็อ่ะถ้ายายเขียวของเก่า
นะ
หอยเงี้ยแต่เก่า
กินจะกินไก่กะฮะเนี่ย
อืม นะครับวันนี้ แกงผักกาดใส่ ผักจีนะครับผักจีบ้านเฮา
ผักกาดคิว
นี่เป็นผักกาดบ้านนะครับ โอ้เหมาะขนาดนะครับ ไอ้บุญก็มาละเหลือก้อนเปิดวางเหมือนกันนี่ไปไหนโม่ ปากออกนี่
โทรหาใครครับผม
ฮะ
ป้าหวะ
แหละ ขนาดนักก็เดินสายช่วงนี้ใส่จะไป ช่วยตะเบ้อัน ขับรถไถบุญหู
หากินแล้วรถไถมั้ง
<laughs> อ้าวนะครับเดี๋ยวคอยติดตาม
ถ้วยชามมา
เราจะจีพริกหนุ่มกับโดยเนี่ยเหมาะขนาดนะครับ
ใหญ่ๆมาสักอันเนอะ
นี่ตาเสิร์ชกำลังนั้น ก่อไฟละนะครับเราจะจีพริกหนุ่มกับเตาถ่านนี่นะครับ จันจอก็งามมาขนาดนั้น <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เนี่ย พ่อแห้มอย่างมันนะครับ
เจ้ากระดาษมันบอกเอาไว้อ๋อ หน้าบ้าน239เราจะย่อยกัน
ไอ้บุญ เป็นคนเด็ดผักกาดวันนี้ <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เสบียงกับพร้อมละนะครับ ขวดเขียวขวดแดง เขียวตะเสิร์ต ขวดพักนี่ล่างให้มันสะอาดต้องล่าง
นี่มันอย่างนี้
น้ำไหลเลยนะครับ มันไหลหมายความว่าเราเปิดก๊อกใส่เห็นน้อยนะครับให้น้ำมันไหลผ่าน
เนี่ย
มันจะได้สะอาดสะอาดนะครับ
มันจะไม่ได้มีกากนี่
ข้างล่างดีๆนะครับเดี๋ยวบนนั้น เจ้าบ้านบนปลูกมันจะเอาขี้หมูใส่ นี่เป็นแกบ โอ้นั่นก็นกห้องติ๊กติ๊กอ่ะ <laughs> พี่ได้กับพี่ตะปูเคย <laughs> กินไม่ได้กินแกงผักกาดกับ มันน่าจะเอาแกงใส่นกพ่องนะครับผักกาด
เดี๋ยวทำกัน
เด็ดหมดก่อนเนาะ ดูวิธีการเด็ดกันนะครับ เราล่างสักน้ำมันไอ้เฮ้ย
แน่น
นั่งหลายๆน้ำเลยนะครับ เอามาดูวิธีการเด็ดผักกาด มาละก่อนเปิดวาง
ไม่ใช่ว่าตบย่อยน้อยกว่า
นี่หยั่ว ตบย่อ
เออ
คือมันแข็งเนาะ
มันแข็ง
ครับ โอ้ลักษณะนี้นะครับ ไปไหนมาวะนี่
ไปไหนอยู่บ้าน
นะรับวันคำ
ซ่อมรถ
อ๋อ
โทรหาที่ใครครับสาย
งานประจำคืนรับนะครับ <laughs> โอ้นี่นะขอโทษวางนี่นะ งานประจำคืนรับ
เหรอ โทรหาแล้วครับ
ครับผูเก่าเดียวกันกัน
บอกอู้แล้วก็วางแล้วก็เปิดเพลงรอสาย
ฮะ
ผูวันค่ำอ่ะ
เชียงราย
วางนี่ร่างกายปกป้อง
ครับ
โอ้ไก่ตกนะ
เหมาะแกงผักกาด
เกมให้เมื่อกี้นี่
ครับอัน
ฮะ
ใส่ผักจีนะครับ
ขอตุ้ยตุ้ยกันเนาะ
นี่ครอบ
ชีลาว
โดดเกมเมื่อกี้นี่
เขาขอตุ้ยตุ้ยกันเนี่ยขอรับพี่เนาะ
เนาะ
ไม่ใช่กับเพื่อนกัน
จะล่างไง
ล่างสะอาดแล้วนะครับลักษณะนี้นะครับ
อ๋อ
โอ้บักคาดคำว่างานประจำนี่นอนนะครับก้อนนี่นะ <laughs> มาเหมาะหมูสับเฮ้ยตาขอแนะนำน้ำพริกนะครับ
ไอ้ยะ
ฮัลโหลครับ
ตาน้ำพริกมีอย่าง
ครับผม
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวตาแนะนำได้ตัวเองเอาโคกเตรียมโคก
ครับอ้าวแกงมะกาใส่ไก่นะครับ
แม่น
แต่ไม่การใส่
ตา
ไก่นะครับ มันก็มีกะปิบักแคน หอมขาวข่า
เย็นกี่ตัว
ตะไคร้พริกแห้งครับเนาะเกลือ
เดี๋ยวตายแล้ว รวม
ดีเลยก่อน
รสดี
เอี้ยนะครับเนาะ
กินแล้วเนี่ย
เอาแกงแบบเมืองมันเฮา
แต่มันขาดไปได้ขาดคือบักแคนครับ
เขาไปเนี่ย ฝาตายเน่ามันนี่หรอ
แม่นนะครับ แกงเมืองน่านนะครับเนอะเนี่ยคือผู้จัดการเทนขนมมาฝาก
แคนเมืองน่าน อันเทปเปิดเอามา
โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณจัดนักขอบคุณจัดหลายขอบคุณบันไดแบบมีอย่างฮื้อนะกัน
น้ำใจมีอยู่ครับ
น้องมีกระใจฮื้อนะครับ โอ้บันไดต่ำน้ำพริกมือละเป็นข้าวถามหาแต่มือละ
แล้ว เดี๋ยวจะมือแล้ว
เนอะ
ขาใจตามขาใจมือ
ไก่
นะครับ
อีกแล้ว
จะได้นี่หอมจะได้นี่หอมไม่เสียวห้างคน
จำที่ บุญพริก
แกะก็
ก่อนมีไอ้เทียแล้วก่อน
พอหอมหัวจะแต้งปู <laughs> โอ้กันนิดๆนะ
เดี๋ยวช้อนจะใคร
อ๋อ
ลืมเลยของโดดใส่แกงนั่นรู้
งานลุงเดี๋ยวนี้
เอาเราไปมึงรอหน่อยตัวที่สองหมดไปใต้นะ
โอ้ใส่หมดเลยมันไม่เผ็ดหยัง
เอาแซมหน่อยเนาะ
ครับ นี่ไอ้บุญจัดการน้ำพริกก่อน
เดี๋ยวแบ่งเอา
เดี๋ยวสังเกตว่าข้อ
ไปลืมนะ
<laughs> จะแข่งมาแข่งก็ต้องเติมนะครับ
มาแหมได้นะเนาะ
โอ้นี่ผลยายังคือเลย
นั่นแหละ อ๋อ
ยกแข็ง
ตัวเนี้ย
ธรรมดาเนี่ยที่ว่าบักแคนนี่นะครับ
นี่หอม
พอจะตำแล้วใส่มือลุ้น
มันกลัวเนาะ
สงสัยคนนครบนจะลืมใส่แล้วเอามาตำใส่มือลุ้นมันลำเลยก็เลยย่ามกัน <laughs> เพราะปูมันต้องใส่แล้ว
ไปเยี่ยมเหรอ
อ๋อปิ้งป่านะ
กินครับไปเย็น
เอาก้อนน้อยใส่ก็ได้ปรุงเลย
จะปุ๊บมันมีก้อนน้อยหรอ
นั่นครับ
ฮะ
จีป่า
โอ้
ที่ไปใส่เบ็ดมาเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้ามีแน่นอนนะครับลาบมีป่ากด
กินอยู่ไหม
ตรงนี้มันมาตันนะครับ
กราบขำห้างเลยเนาะ
อันนั้นวางมันเลย
ตาเสิร์ช
แต่ยังสวยนะมัน
ช่องกุนจุน
จุ่มมาเลย
ก็ยังบอกวางดิ
ดอก
ได้ไหนอีกเอาหมอ
ออเตอร์ โอ้ออกยากไปออกหน้าบ้านได้ก็ซ่อนรถไปเขียวมาพอเนาะ
ได้ซ่อนรถใจดี
ละละละ
บางนี่มีแผนสักอย่างต้องสักอย่างนะ
อยู่
ฮะน่ะ
นี่สามคนเลยนะ
นี่นะครับพริกหนุ่มเราจะมาจีลักษณะนี่นะครับไม่แอนทาน
ดูนี่ก็จะตายนะทุก
ปิ้งทานนี่นะครับ
อีผัดดุกครับยำนอ
เราจะเอามากับ แกงผักกาดนี่ล้ำล้ำนะเปิ้ลกันขนาดนะครับ หอมแดงมาละ
คือหอยแม่มันน่ะ
ตะเสริฐ บอกตะเสริฐไปอุดหนุนบนสัก3 กิโลร้อย
ไปยัง
ปลาดุกปลาลิมลงมาเนี่ย
ปลาดุกนั่นตัว
สองตัวก็แล้ว
มีตกกิโล30 ไปเนี่ย
เสียง
30 กว่าบาท
เสียงตอนน้ำพริกซื้อคอจะเบาๆละ โอ้เหมือนจะได้มาต่ำเนอะจังนี้หักหายห่างหายไปนักขนาดเหมือนขนาด
หอมแดงแต่เนี่ยนะเนี่ย
จะไหนปะ
แดงแต่ไหนเนี่ยนะลูกจากขอนแก่นมาได้มา
โอ้กะลูกอีสานมากันนี่
อีสานมาแบบ
ครับหอมแดง
ตามภาควัดนี่ผลให้ภาคกอวะภาคกับมาขอภาคกันเปิดกันภาค
3 โลร้อย แต่อินดูมูลคนเนี่ยนะกะตำน้ำพริกนะกะมัน
ผมมาหลาย
สองผัวแม่เขาเนี่ย
แกะ
มันก็พักวัดล่ะ
คนก็ให้ภาคกับมาขอภาคกับเปิดทั้งแก่เอี้ย
แกะยาก
ไม่กับเรื่องของพี่กับปู
เนี่ย เนี่ยลองอันหอมแดงอีสานมนนะครับ
เลาะคอสักรอบบ่น้องสองคนเนี่ย
จากขอนแก่นเนาะ
จากขอนแก่นยังใส่ตุยนะครับตำน้ำพริก
หอมแดงขอนแก่น
หอมขาวกับมีกะโหน้อยเอี้ย
มันหน่อยก็ได้
แป๋ว
มันหนักกว่า
น้ำพริกก็เสร็จละนะครับแค่นี้พี่บุญจะมาทำคั่วไก่ก่อนนะครับ
ปุ๊บไม่เห็นมัน
แต่ไฟลูกนี้จุ่มหน้ามันก็ออกไปไหนนะ
ลำไปก็
อ้าวนะครับอันนี้
เนี่ยโอ้ยอย่างมาใส่หัว
ตั้งน้ำมันไว้ก่อน ทุบหอมขาวค่าน้ำมันหน่อยดีครับผม นี่
มันเก่าข้างไหน
ภาคก็ได้อะไรก็ได้
โอเคละ
นั่นรถเก่า
โอ้เหมือนมาเตือนนี่ขอมาโชว์ฝีมือครับแกงผักกาด
มันซุกเลย
ยังมาสุก
มันซุกเลย
แล้วก็หูหวานไปเลย
ตัวน้ำมันเนี่ย
มันแบบ
หวานไม่เลยหาเนี่ย
นี่นะครับ
น้ำต้องมีนี่น้ำมันมีเลย
เพราะว่าพริกคือมันหอมก่อนเนาะครับ
ไม่บุกอ่ะ ใส่ไปเช้านี่ไง
เดี๋ยววะ
โอ้นี่นะครับ
เอา
พริกหอมละ
ใส่
มันก็เพิ่มจะโค้เหมือนอยู่นี่
ครับ
เดี๋ยว มัน
เอามันควันลงปืนกัน ควันให้หมดนี่โอ้น่ะ
ถึงไหนเด้อ
อะไรตามแบบเนี้ย
โอ้น่ะ โอ้น่ะพูดกันนะ
น้ำคนนอสู้มา
โด
ได้เปรียวมากนะจะนอ
ผมมาก
หน่อส้มใส่น้อยเดียวละนะครับ
เห็นอาหารมันก็ค้อนเลยต้องให้มันเลย
ของ FC นะครับ แกงหน่อส้มใส่ไก่นะครับ
เก่งมันต้องโอ้ยเอากันเราส้ม
ขนาดก้นเข้ามา ใส่มันค้อนให้
แกงมันหมดว่าช่วงนี้
ผมดีใจมันค้อนให้
ขอโทษแฟนคลับด้วยนะครับช่วงนี้คลิปเขาก็บ่ค่อยหลากหลาย
แข็งมันต้องเอาใส่นอส้ม เอาไว้ยัน เอาไว้ยันว่ะ
บ้านเดี๋ยว ใกล้วันศุกร์วันเสาร์เขาจะไปใส่เบ็ดของหล่อมนะครับคอยติดตามนะครับ กินเบ็ดไปใส่เบ็ดไปกินกลางตรงกลางน้ำม้วนนะครับ
ไปต้องไม่
เล็ก
บรรยากาศ
พูดนะ
ก็เสือประพาสเนาะ
แม่น่ะถ้าเสิร์ชว่าไปเนี่ยมันจ้ำก็หีบอะ <laughs> ลงทางน้ำ นะครับเขาจะคั่วไก่มันสุกก่อนนะครับ คั่วไปเหมือน
พอมันเหมือนกันทุกคนหอม
ครับ
เปลี่ยนจามกันนะ
ครับ
เดี๋ยว
สุกสมัยเขาก็น้ำเยาะทีละ
เนาะ
เลย
น้อยละน้อยนะครับสั่งใส่นักเกลือ
ไหน
เอา เอาละ <laughs> ทำบัลลัมหมูไหน
สามนะครับ
ได้เต่าทานมันว่างนะครับธรรมดาเนี่ยเต่าทานก็จะล้ำไปเห็นแบบนะครับ
แต่จ้าผมไม่ได้ แต่ว่านี่แผ่นดินยกว่าอย่างว่าเนาะ
นะครับความเหงาแล้ว
แผ่นดินไหวจะมาแต่ว่านอต่างออกดินเนาะ
น้ำเติม
ตรงแผ่นดินไหวอ่ะ
ใส่น้ำสักขวดประมาณลิตร
เดี๋ยวขวดหนึ่ง
ครับ
ใส่ใส่
ต้องใส่แหมน้อยก่อนก้าเดี๋ยวไก่จะเปื่อยเนาะ
ใส่ ไปกินไก่เปื่อย
ครับ
อันใจคนเท่าบ้าง ไก่เหนียวอ่ะ
<laughs> โอ้
เจ้าพี่เพิ่มได้ตกงานนี่
ก่อนเปื่อยวางว่ะนั้นได้กินแกงผักกาดปิ้งป่าที่ไปใส่เบ็ดมานะครับ นี่นะ
เนี่ยใส่เบสมากินกันสดๆแบบนี้
สุดเด็ด เนาะ เด็ดสุดเด็ดนะครับ ทีมงานเรา
ขนาดผู้ที่ตามไปยัง ครั้งแรกยังได้กี่นี่อ๋อ ผมนี่จด3คาบ4คาบ
โอ้นี่นะครับ
พักอันนี้ดู
ต้มมันเหมือนหน่อย
ปล่อยไก่พ้นกะ
นะครับ
เอาใส่จี้อ่ะ
ซอยกะพริกกะ
เดี๋ยวก่อนนี่นะ
เปิดผักใส่แล้วกันผักชีใจบุรุษ
แข็งไว้มันเหมือน
เดี๋ยวจัดการให้การได้ไปใส่ร่มกันนั่นนะ
ไก่ก็เริ่มเปื่อยละนะครับ
นั่นเด็ก
ป้าเขียวจะเอาผักกาดใส่แล้วนะครับ
แต่ผัก
กาดผักกาดเมืองเนาะ
ครับ
ปีเนี่ยแต่ผักกวางปี
หม้อนะ กาดคนบ้านผลปลูกเนาะ
ครับ
ไก่กับมะผักกาดกับมะ
<laughs> นี่หมดแน่ ครับหอมกินบะแคนตึ้งเว้ย โอ้
เออ
กินข้าวล้ำๆด้วยคุณเอกมันเหี่ยววะนี่
ไปมาไหนมันเจอเนาะ
อ๋ออบรมนี่เหรอ
อบลงลำปางมาเจอ
อ๋ออบรมแล้วเตือ
ตาเป็นซุกเนี่ย
วันศุกร์ว่ะ
ปล่อยมันได้ออกหลาของมันเถอะพ่อ ตีหั่นตีนี่พ่อ
ไม่เขาจะแกงมือ
ตำบลหนึ่งทรงตัวแทน
ผักกาด
ต้น
ซุกก่อนนะครับป้าเนาะ
ปล่อยผักกาดชุบกัน
ครับเดี๋ยวเราจะมีทำอย่างคือผักจีนะครับ
ผักจีพะโล้ย
ผักจีลาว
จีลาว
ครับ
เบอร์ละคน
นัก
ผักกาดนี่มันชุบกัน
รอผักกาดสุกก่อนนี่ครับนี่
ใจมาแล้วเนี่ย
เป็นผักจีนะครับ ถ้าใส่แล้วกินมันจะหอมหน่อยนะครับ
ปล่อยผักกาดชุบกันเดียวก็ใส่
ครับ รอกำเดียวนะครับมาเมิน
รอจ้ามเนาะ
เอาล่ะครับตอนนี้ผักกาดสุกละ
ผักกาดสุกแล้วนะเจ้า
ครับ
ผักชี
โอ้
ชีลาวอ่ะ
ครับแม่น
โรยลงไป
โอ้นี่ครับ นี่ก็กินออกเลยเนาะ กินของผักชี
ลืม
ต้นผักหอมอยู่ไหน
ผักจีเขานี่มันถึง
ใส่หมดนะ
หอ มหอม
ไม่ได้ออกแล้วนี่
ไม่เห็นได้กินเข้าได้นักเนาะ
ออกแล้ว
ครับแม่นละ
เบ็ด ถ้าไปเอา
มันหอมผักชี
ไปเรียนไส้นี่นะ
ครับ
ปักเบ็ดตาเนาะผ่านเข้าหาตาฟังได้หมดอะกูตัว หูอยู่ใกล้ขนาดที่มันดึงออกวางนี่กำลังอยู่นี่
อันนี้มันอย่างนี้
ดึงก็ไปแต่ว่ะไอ้เบียนบอกนะ
อย่างนี้
<laughs> ถ้าเราจิ้มหมดหรอ
หมาบลื่นให้กระห่อนเนาะ
น้อยอย่างก็กลืนมันก็อย่างนั้น
ไต
ตักกินไต
ไต
ตักกินไหลกินไตจะลืมเลยพี่
ครับ
ลืมจะมาเถอะเนาะ
จะได้
คะแนนได้กินให้ก่อนเด้อ
จะได้มันไม่ได้ค่าเจื้อเนาะ
ผมได้ค่าเจอเนี่ยพอกัน
เขียวไปฉีดยามานะครับ
พอละ
โอ้โหครับ
จางส้ม จางส้ม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อร่อยมากนี่นะ
น่าปิดแก๊สแล้วนะครับมาละเราจะจิ้มกันแล้วครับ
อ้าว
ลูลีได้วะ
กินไปหน่อยอ่ะ
อ้าวไอ้บุญขัดใจจิ้ม
เดี๋ยวตัว3 ทุ่มมาฟังที่บ้านแล้วไม่มันร้อนนะ
เดี๋ยวจะปีกแล้ว
แกงผักกาดใส่ไก่
จิ้มไปสักแก้ว
อยู่เมืองได้เนาะเดี๋ยวป่านนี้มาแล้วไอ้เนาะ
นะครับ
ที่ว่าเปิดที่ตัวเก้า3 ทุ่มลูกที่บ้านแล้วเนี่ย
ป่านนี้มันมาแล้วไอ้กะว่าโอ้ย
จ้อนตาแมวโอ้เอา
เป็นห้องลูกสาว
พริกเอาพริกมากับเลย
ใจก็
ลูกสาวอยู่บ้านเอาไปพอลูกสาวหน่อยกะ เออเบามัก มันมักพริกเบา แต่ซื้อมันมาก เดี๋ยวก็ใส่ลูกโดนลูกโดนอะไรมากินสักเตือ
เสียขวางเสียขวางนี่ ดูเสียควางเสียควางแฮะ ก้าวหอมแดงไงกะอะไร
จ้อนกาแมว
เขากระไตกระตับอ่ะเคี่ยวผมดีมั้ยไหม
ห่อน่ะเนาะ แม่จุโล
ใจยังจ่าบอกแฟน
แม่น
แค่น้อยไปหน่อยเหรอ
เหมาะ รู้ถึงมันอยู่จางแขวนหน่อย
แบบ
เดี๋ยว
ที่มาใส่กะเหมือนตำ
ใส่ตอนต่ำ
ไปแล้ว
วัน
นะ
ฮะ
นะ
อ๋อ
ผ่านโอเค
เนาะ
งอกกาหายไปไหนเห็นไหมเนี่ย
โอ้
จำยังกู
นี่นะครับ แกงผักกาด
บอกแขวนนะล้างไหน
จำมาแค่นั้นหมอ
ในเมืองบ้านเรา
แค่น้อย
โอ้เดี๋ยวไอ้บุญจะต่ำมาแคนโรยแหมน้อยนะครับ จาง
ผมมักบักแคนเฮ้ยจังเนี่ย
กินนักนะครับ
เนาะ
กันที่บินเห่ามันหนานะมาฝากนักๆเลยก็นี่นะ
เนาะ
หมอลองจิ้มพอกะ
เนาะ
จะเป็นแล้วเอามาฟังนักๆครับเนี่ยครับเดี๋ยวจะเปิดร้านแล้วจะเป็นเอามาฟังนักๆ
มาฝากนักๆของบักแคน
แต่
ของมักกัน
เวลาเราต้มเหมือนมันจะจืดจ้ะเดี๋ยวใส่สดๆกัน
มันเอาโรยเนาะ
โดยเดี๋ยวปูจิ้มก่อน
บะควงมีแล้ววะเก็บกับบะควงเหรอ แกงผักกาดกับผักกาดนั่นเอากระจี้กระไตอ่ะ
เอาหอมใส่หน่อย ผมเจอแล้ว
มีหลุมมันก็มีให้เจ้า
อ๋อ
บ่ได้เอาตากให้มันตากทรายเอาแกน
โอ้
แล้ว
ดำๆ
นี่นะครับ
ผู้จัดการเขามาร่อนเนี่ย
นี่ออกก่อน อยู่ก่อนนะมันได้บดนั้น
สุดเด็ดต้องกับ พริกหนุ่มจีนี่เหมาะ
เนี่ยถุงไอ้ที่อันถุงอันน้อยนั่น
หลังหน่อย
โอ้หอมแดงแฮม
ว่าผู้จัดการหมดอย่างหมดหมด
โอ้สุดยอดนะครับ โอ้ ก็เลยให้บุญแล้วใจต่ำบ่แค่นเอามาใส่หน้าให้น้อยนะครับ
อันนี้ บรรยากาศมันรู้จักน้ำเนาะของแท้
ไปแล้ว
<laughs> เราเสิร์ชขอโซก้างให้หน่อย <laughs> ไอ โอ้นี่นะครับเป็นบะแคนสด
มาแคนเขามันหอมนี่นะ
ปอกมันพอกับพี่ใส่นักน้ำเหลือ
มาแคนเขามันหอมที่มาแคนมึงน่ะนะ
อ๋อโอ้
อ่ะกด จ้า
อ๋อที่เดาลิ้นดัวดัวดัวกัน
เอาใส่ในปุ่นตัว
จ้ากับปูจ้า
มักเหงามักแฟนขอมาใส่ออกกันเนอะ
เนี่ย
เอาครับนี่ชิมกู
แค่กู
ยกเรางามแตะอุปกรณ์เลยนี่
ใส่ขิงเหมาะเนี่ย
ฮะ
ขิงละ
ขิงไงหมอ
เออบางคนมันก็ใส่ขิงด้วย
นะ มันคนก็ใส่ขิงนะ
มีสไตล์ของเขา
แม่นอะสูตรเนาะสูตรหลาย
เมืองต้องใส่บัก
เออ
สูตร
แควน
คนแกงใส่ปลาคนใส่ขิงนะ หอม
อร่อยมาก
แฮะ บุญเอาหัวมาบังกล้องอยู่นี่กะ
สอข้าวมากับปลาปิ้งดีกว่า
หอมมะแขวนหอมผักจี สุดยอด
ขมน้อยๆ
ใครข้ามได้นะครับพริกหนุ่มจี
เออหอยมีน้ำพริกเจ้าไว้ล่างนะ ล่างแล้วถูกก็ล่าง เออพอแล้วคนเท่าเนี่ย เอ๊ะบักกันปลาหมึก
โอ้สุดยอดวันนี้เปลืองเข้าแน่นอนทานครับ โอ้นี่ก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับ
อันนั้นก่อนกะคั่วไก่ แกงไก่แล้วก่อนกะ
ช่วยกัน เนี่ยเมนู แกงผักกาดใส่ไก่นะครับขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ
ไก่ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวกินปลาดุกปิ้งกัน
กดติดตามในช่องชีวิตคนนอกกับช่องชีวิตคนนอก FC เนี่ยนะครับ สูตรอาหารตั้งเหนือเขานะครับ กินมาได้ก็บักไก่นะ
จิ้มน้ำหูตัวน้ำหู
กินได้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ กับอัน พริกหนุ่ม หอมแดงแบบปิ้ง
ปิ้ง
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อที่ช่อง FC นะครับแกงหน่อส้มใส่ไก่แหมหลอม <laughs> ฟังไก่เตือ เดี๋ยวเราจะลุยกัน
ของว่าไก่นอนนะ
ช่วงนี้ของโปรดประโยชน์เยอะ
ครับ <laughs> ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกครับทีมงาน
เมียนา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 ย
<laughs> ครับไปเดี๋ยวอีกก่อนนะครับเจอกันช่อง FC นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ